ฝนพี่น้อง ฟ้าทะลุ ฟ้าทะลุ แม่งหลังคาทะลุบ่น้อนี่น้อ ลงแฮงคักแท้ ตาย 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 บ้าน หลังบ้านเด้ค่ะนี่ ลงแฮงคักบาดที่นี่ เบิ่ง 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 ข้างหลังบ้าน บ่กล้าออกไปเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงหลายไห้ ข้อยบ่กล้าออกไปพี่น้อง หลังคารั่วบ่วะ ปกติมันบ่ตกแบบนี้นี่นะ โอ้ย ตาย ตาย นายก็บ่อยู่ บัดที่นี่สิขึ้นไปเทิงบ้านได้เด้อ ปิดประตู